อนุญาตนะคะดิฉันพรนันท์คงสำรวยผู้อำนวยการกศนอำเภอดอนมดแดงค่ะ
เรียนสำคัญ
จากที่นั่งฟังปัญหาของอำเภอเรานะคะจากความยากจนจากปัญหาอะไรต่างๆนานานะคะดิฉันคิดว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันคือปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมนะคะมันจะต่อยอดไปปัญหาอื่นๆนะคะจากปัญหาต่างๆที่ยาเสพติดทั้งเด็กวัยรุ่นตอนนี้ด้านการศึกษาจะวิ่งมาหากศนนะคะอยากให้ การแก้ไขปัญหาเชิงระบบโครงสร้างใหญ่ที่ทุกคนก็บอกว่ากศน ไม่มีคุณภาพแต่ว่าสิ่งที่มาหาเราทุกประเภทนะคะทุกประเภทเด็กออกการคันท้อง วัยใสอะไรก็มาหาเรานะคะในในส่วนของดอนมดแดงเองสองปีกว่าที่มารับตำแหน่งนี้ก็พยายามนะคะพยายามจนเข้าปีที่สามที่ก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กกลุ่มพิเศษเหล่านี้ได้บ้างมีไปลามาไหว้นะคะเมื่อก่อนมาสอบเนี่ยพูดไม่ฟังพูดไม่อะไรนะคะเราก็พยายามให้เขามาช่องทางช่องทางถึงจะคำว่าคุณภาพไม่เหมือนในในระบบเรียนแต่เราก็อยากให้เห็นความสำคัญว่านอกระบบก็มีโอกาสให้เขาถ้าเขาไม่ชอบในในห้องเรียนนะคะก็กศนก็เป็นอีกช่องทางทางการศึกษาหนึ่งจริงๆพวกเราทุกภาคส่วนนะคะตั้งแต่ครอบครัวเองมีส่วนช่วยกันได้ทั้งในระบบทั้งนอกระบบค่ะฝากด้านการศึกษาพ่อแม่ครอบครัวสำคัญที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ